สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเช็คสิทธิ์เงินดิจิตัล 10,000 บาทเฟส2นะครับ ตัวนี้จะเป็นล่าสุดที่ประกาศผลมาแล้วนะครับผมก็คือรัฐจะจ่ายให้วันที่ 27 มกราคม 2568 นี้นะครับ หรือวันจันทร์ที่จะใกล้จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมก็คือผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ หรือวัยชราภาพนั่นเองครับ ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือต้องผูกพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ คือให้เสร็จภายในที่จะจ่ายเงินวันที่ 27 นี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ตรวจสิทธิ์นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ได้ลงไว้นะครับ คือแอปทางรัฐนั่นเองนะครับ ส่วนทุกคนนะครับที่ยังไม่ลงนะครับ หรือว่ายกเลิกไปนะครับ ลองสมัครเข้ามาใหม่ดูนะครับ ของวิธีการสมัครโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็หาดูได้ในช่องของแอดเลยนะครับ แล้วก็วิธีการผูกบัตรก็หาได้ดูช่องของแอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เช็คสิทธิ์เงินดิจิทัลกันนะครับ ก็เปิดมาที่แอปทางรัฐนะครับผม แล้วก็จะเจอเมนูนะครับข้อความนะครับว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนะครับผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามาที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ กดเข้ามาได้เลยครับผม รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็ระบบก็จะขึ้นมานะครับว่าสำหรับผู้ที่ยังอายุไม่ถึงนะครับ หรืออายุไม่ถึง 60 ปีนะครับ ก็จะขึ้นข้อความอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือท่านลงทะเบียนสำเร็จนะครับ แต่ไม่เป็นผู้สูงอายุนะครับ ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ระบบก็จะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงินนะครับ 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับ ผม ตรงนี้ก็กรุณาตรวจสอบบัญชีธนาคารนะครับ ที่ผูกกับพร้อมเพย์ให้สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็รอรับการโอนเงินนะครับ ในวันที่ 27 มกราคม 2568 นั่นเองนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผมหน้าหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พี่ๆนะครับที่ อายุถึงนะครับ 60 ปีนะครับ ก็ทำการผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็รอรับเงินได้เลยครับ เข้าวันที่ 27 มกราคมนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะครับ ที่มีปัญหาติดปัญหาก็มาคอมเมนต์ที่ท้ายมาสอบถามกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ